สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการทำไร่นาสวนผสมแล้วอยากจะขุดบ่อแบบนี้ผมแนะนำว่าควรจะทำตั้งแต่ต้นนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามชมช่อง After Work กันอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ได้จ้างรถแมคโครมาขุดบ่อนะครับเพื่อนๆจุดประสงค์ในการขุดก็เพื่อเลี้ยงปลานะครับไม่ได้ขุดเพื่อกักเก็บน้ำนะครับเพราะว่าบ้านผมติดลำห้วยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องอมีพื้นที่กักสำหรับกักเก็บน้ำนะครับ ผมให้เขาขุดบ่อแล้วก็ขุดคลองนะครับบ่อและคลองเนี่ยเป็นคนละส่วนกันนะครับเพื่อนๆไม่ได้ขุดให้ติดกันนะครับ บ่อก็ส่วนบ่อแล้วคลองก็ส่วนคลองนะครับฝั่งนั้นจะเป็นคลองนะครับยาวสุดแปลงเลยนะครับถึงต้นไม้สูงๆนะครับเพื่อนๆคลองก็ลึกประมาณครึ่งเมตรนะครับ ผมขุดไม่ลึกนะครับเพราะว่าถ้าขุดลึกเนี่ยดินที่ขุดขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่มีที่ทิ้งนะครับ ขนาดนี้ก็ นี่นะครับเมื่อก่อนหญ้าหวานทั้งนั้นเลยนะครับ หญ้าหวานผมหายไปหมดแล้วทีนี้ผมก็ต้องมาปลูกหญ้าหวานใหม่เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้ดินตรงนี้สไลด์ลงไปในในคลองนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ต้อง ปลูกหญ้าหวานเพื่อป้องกันนะครับส่วนท่อระบายน้ำขาออกพอดีผมไม่ได้ซื้อท่อมานะครับมันก็เลยยังไม่เสร็จนี่ นะครับ กองดินตรงนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วก็ท่อก็มาถึงแค่ตรงนี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อท่อมาใส่อีกนะครับ พอเอาท่อมาต่อแล้วก็ให้รถไถดันดินตรงนี้มามากบนะครับ มันจะได้เรียบเท่ากันนะครับเพราะว่า ตอนนี้ฝั่งนู้นมันจะสูงๆนิดนึงนะครับสำหรับค่าจ้างก็ เจ็ดพัน บาทนะครับเพื่อนๆไม่แพงเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นราคาที่รับได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการทำไร่นาสวนผสมแล้วอยากจะขุดบ่อแบบนี้ผมแนะนำว่าควรจะทำตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะว่าของผมนี่ปลูกฝรั่งไปแล้วค่อยมาขุดนะครับมันก็เลย คนขุดเขาก็เลยทำงานยากนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับก็ ผ่านไปได้ด้วยดีแต่พวกคลองพวกบ่อเนี่ยควรจะทำก่อนเพื่อนนะครับก่อนที่จะทำอย่างอื่น แต่ของผมนี่พลาดพลาดไปนะครับ ก็ต้อง ยอมรับกันตรงๆนะครับว่า พลาดไปนี่ขนาดวางแผนแล้วนะครับ แต่พอดีว่าฝรั่งเนี่ยมันต้องรีบทำก่อนนะครับก่อนที่จะถึงหน้าแล้ง ผมก็รีบปลูกฝรั่งก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าหน้าแล้งเนี่ยมันจะร้อนมาก อัตราการรอดของต้นฝรั่งมันจะน้อยผมก็เลย จำเป็นต้อง เอาฝรั่งลงก่อนแล้วค่อย มาขุดบ่อขุดคลองนะครับ อีกวันสองวันนะครับเพื่อนๆผมก็จะเติมน้ำเข้าในบ่อนะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าในบ่อให้เต็มเลยเพื่อที่จะดูว่าพอน้ำเต็มแล้วเนี่ยกว่าที่น้ำมันจะลดเนี่ยมันจะนานหรือเปล่าพอเติมน้ำเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะปักไม้ไว้ แล้วก็เอาปากกาขีดไว้นะครับ แล้วก็ดูว่าภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย น้ำมันลดลงเยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นดินเหนียวนะครับแต่เป็นดินเหนียวปนทรายนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่ดินเหนียวซะทีเดียว เพราะว่า ตรงด้านล่างเนี่ยมันเป็นดินเดิมนะครับ แต่ตรงด้านบนรอบๆนะครับ รอบๆรอบๆแปลงแปลงนี้เนี่ย เป็นดินที่ผมซื้อมานะครับซื้อมาทำเป็น คันคูรอบ รอบแปลงฝรั่งนะครับดินมันก็จะมีดินเหนียวดินทรายดินอะไรปนกันมาหมดเลยนะครับบางที่ก็เป็นลูกรังก็มีนะครับเพื่อนๆแต่ดินที่เป็นดินทุ่งนาจริงๆเนี่ย มันเป็นดินเหนียวปนทรายนะครับ ก็ถือว่าเป็นดินที่ดีเลยนะครับดินเหนียวปนทราย การรดน้ำการอะไรก็ไม่ต้องบ่อยนะครับมันอุ้มน้ำได้นาน แล้วก็เทน้ำใส่เนี่ยน้ำหายเลยนะครับ มันไม่ขังนะครับดินเหนียวปนทรายก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ย ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ กำลังคิดจะทำสวนผลไม้นะครับ คิดจะปลูกอะไรสักอย่างเนี่ย เราไม่ควรจะทำแค่อย่างเดียวนะครับถ้ามีพื้นที่เหลือข้างๆแบบนี้อย่างผมเนี่ยเหลือแค่นิดเดียวผมก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับก็คือ เอามาทำบ่อเลี้ยงปลาซะเลยนะครับส่วนด้านข้างฝั่งนู้นก็คือทำคลองนะครับ ถ้ามันมีคลอง มีน้ำมีบ่อแล้วก็มีน้ำเนี่ยเราสามารถเลี้ยงปลาได้ทุกชนิดนะครับเพื่อนๆ แต่ผมจะเน้นเลี้ยงปลาที่มันเป็นปลากินพืชนะครับเพราะว่า ผมขี้เกียจดูแลนะครับ ผมก็ เดี๋ยวจะเติมน้ำเข้ามาในบ่อ ให้เต็มแล้วก็ จะทำให้มันมีแพลงก์ตอนนะครับ ด้วยการ เอาขี้วัวมาโรยนะครับเพื่อนๆให้มันมีแพลงก์ตอนแล้วก็ หลังจากที่มันมีแพลงก์ตอนแล้วค่อยเอาลูกปลามาปล่อยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจากลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ เพิ่งเข้ามาดูนะครับยังไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง After Work ก็รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง After Work ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามกันแล้วก็ ขอให้เพื่อนๆช่วยติดตามกันไปเรื่อยๆติดตามกันไปนานๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ